วันนี้ก็จะมาพูดถึงคำกล่าวที่เขาว่านะครับว่า เราเลี้ยงวัว 4 ปี ปีที่ 5 วัวจะเลี้ยงเรานะครับ เท่าที่ผมมาเลี้ยงมานี่ก็จะเข้าปีที่ 4 ก็มาคิดและไตร่ตรองคำพูดเขาว่านะครับ ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างที่เขาว่า เพราะว่าผมเลี้ยงมานี่ก็มีวัวอยู่เดี๋ยวนี้นะครับ ที่คลอดออกมาแล้วเนี่ยคือ 10 ตัว รอคลอดอีกตัวหนึ่งก็ปีหน้ามกรา 66 ก็จะได้วัวเป็น 11 ตัว อันนี้มาดูว่าปีที่ 5 เนี่ยผมจะ วัวจะเลี้ยงผมไหมนะ ก็คือว่าผมมีวัวตัวผู้นะครับอยู่ 3 ตัว อันนั้นก็คือจะมีรายได้เข้ามาแล้ว แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าวัวผมเนี่ยตัวแม่พันธุ์นะครับ มีอยู่อย่างนี้ 7 ตัว ก็รอดูว่าถ้าเราผสมติดนะครับ ผสมติดปีหนึ่ง ผมมีวัว 7 ตัวก็ได้วัว 7 ตัวเนี่ย ได้ลูกมา 7 ตัว การสร้างรายได้มันก็ต้องมีแหละ ก็แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นกว่าจะฝ่าฟันอุปสรรคตรงนั้นมาท่านต้องเจอปัญหาแน่นะครับ ไม่ใช่ว่ามีวัวเยอะแล้วแต่ไม่มีปัญหานะครับ หนึ่งละคือเรื่องอาหารเขานะครับ หญ้าฟาง อาหารเสริม แร่ธาตุ และยารักษาโรค หรือการขับถ่ายพยาธินะครับ หรือการให้วัคซีน แล้วก็การบำรุงฮอร์โมนเพศเขานะครับ อันนั้นท่านต้องเตรียมไว้อยู่แล้ว ถ้าท่านไม่เตรียมไว้ท่านเจอปัญหาแน่นะครับ ใครที่จะหัดเลี้ยงวัวนะครับ ก็ศึกษากันไปนะครับ เพราะว่าผมนี่ก็ย่างเข้าปีที่ 4 เนี่ยผมก็ศึกษามาข้อบกพร่องผมข้อเสียอะไรของผมนะครับ เพราะว่าอย่างผมเลี้ยงมาเนี่ย ผมก็มีปัญหาหนึ่งละที่เจอก็คือการผสมไม่ติดนะครับ ซึ่งมาคิดไตร่ตรองแล้วเป็นการที่เรานี่ให้แร่ธาตุอาหารหรือแร่บำรุงระบบสืบพันธุ์เขานะครับอาหารสืบพันธุ์เนี่ยเขาไม่ดี แล้วนี้เวลาผสมมันก็จะมีปัญหาเรื่องไข่ลีบไข่ฝ่อนะครับ แล้วก็ไม่ติด แล้วก็ช่วงเวลาในการผสมนะครับ แต่ทีเนี้ยมาเจอปัญหาอีกอย่างก็คือเรื่องวัวไข้เป็นไข้ขาแข็ง แม่นี้ก็มีปัญหาก็คือเขาเป็นซีสต์ถุงน้ำหรือโรคเซ็กจัดนะครับ คือเขาเป็นรอบเป็นสัดเนี่ยเขาจะไม่ตรงนะครับ นะก็คือปัญหาหนึ่ง ตัวโน้นก็เป็นวัวขาถกนะครับ ก็ทำการผ่าตัดไปเรียบร้อย ส่วนแม่นี้ก็เรื่องยูเรียพลาสมานะครับ ก็ทำการ รักษาแล้วก็ ผสมไปแล้ว ก็รอดูว่าจะติดหรือไม่ติด แล้วมีปัญหาตัวนี้ก็คือมีปัญหาเรื่องแท้งนะครับ คือโดนวัว คอกข้างๆชน ก็นี้ก็ได้รับ ปัญหาเข้าไปแล้ว แล้วแก้ไขปัญหาไป แล้วอันนี้แม่โน้นนะครับ แม่ตัวโน้นก็เรื่อง ปัญหาผสมติดเนี่ย แต่ละตัวเนี่ยครับ 4 ตัวของผมเนี่ยผสมติดยากนะครับ ก็คือผสม 3 ครั้ง 3 ครั้งนะครับ ถึงจะติด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็มาพิจารณาว่าการให้สารอาหารของผมเนี่ยคงจะไม่เพียงพอ หรือการบำรุงฮอร์โมนเพศเขานะครับ ไม่ดีนะครับ ก็ เป็นการเรียนรู้ไป และอีกอย่างหนึ่ง <coughs> การ ให้วัคซีนหรือภูมิคุ้มกันของเขานะครับ แต่ละปีแต่ละปีมันต้องมี ไว้นะครับ ก็ ฝากไว้นะครับ ใครที่คิดจะเลี้ยงมือใหม่นะครับ ให้ศึกษาให้ดีนะครับ ว่า ท่านจะต้องเตรียมปัญหาอะไรบ้างนะครับ ในการเลี้ยงวัว 1 การถ่ายพยาธิ 2 การให้วัคซีน 3 การบำรุงนะครับ การบำรุงเรื่องฮอร์โมนเพศ และทีนี้ แล้วก็ การทำความสะอาดนะครับ ซึ่งปัจจัยหลักของวัวนี่ถ้าคอกไม่สะอาดก็จะมีปัญหาเรื่อง ไอ้ เห็บหมัด หรือว่า โรคหูดนะครับ ที่มาจาก แมลงดูดเลือดนะครับ ซึ่งมาจากการที่มีคอกสกปรกไม่สะอาดนะครับ อันนั้นก็ ลองไปพิจารณา แล้วก็ เตรียมตัวกันไว้นะครับ นี่ก็เป็นประสบการณ์ของผมนะครับ กว่าจะมาเติบโตได้ทุกวันนี้ก็ประสบปัญหาก็ไม่ใช่น้อย แต่ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะ มีวิธีแก้ไขและวิธีป้องกันอย่างไรนะครับ อันนี้ของผมเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ ว่าเจอปัญหา ยังไงกับวัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคขาถก เป็นขาถก เป็นซีสต์ถุงน้ำ เป็นยูเรียพลาสมา หรือการผสมไม่ติด อันนั้นผม ถือว่าเป็นบททดสอบของผมนะครับ แล้วก็เรียนรู้กันไป วิธีแก้ปัญหากันไป และเรื่อง การถ่ายพยาธินั้นก็เหมือนกันนะครับ เท่าที่เห็นมาก็พยาธิในเม็ดเลือดก็ทำให้วัวตายได้ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดในการ เลี้ยงวัวนะครับ คือ เวลาคลอดนะครับ อันนั้นท่านต้องไปดูให้ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าปล่อยให้เขาคลอดเองนะครับ ที่บ้านนี้ก็คลอดไปเนี่ยได้ยินในข่าวปีนี้นะครับ ตายไปก็สามตัวแล้วนะครับ ตายในท้อง แล้วก็ นำขายทั้งแม่ทั้งลูก แล้วก็ผ่าตัดแต่ผ่าแล้ว ตายทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ อันนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ คลอดออกมาแล้ว แม่เขามดลูกทะลักนะครับ เจ้าของเขา ไม่ได้ใส่ใจนะครับ ก็ออกมานานเลยทำให้แม่เขานี่เสียเลือดมากก็เลยเสียชีวิตไปนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ มือใหม่นะครับ หรือใครที่ยังไม่มีประสบการณ์นะครับ เรื่องการคลอดนี่ไม่ใช่ว่า มันจะรอดตลอดนะครับ คือต้องดูด้วยนะครับ สอดส่องดูแล เพราะว่าถ้าเกิดปัญหามานี่ ท่านจะรับมือได้หรือเปล่านะครับ อีกหนึ่งสำคัญก็คือการ ที่มีหมอ ที่เกี่ยวกับการผ่าตัดนะครับ ท่านไปเลือกมาให้ดีๆนะครับ ไปสืบไปเสาะมานี่ดีนะครับ ว่าหมอมือฉมัง หรือมือในการผ่าตัดที่เขาเรียนมานะครับ ตรงกับสาขาเขานะครับ คือเขารับ ผ่าตัดหรือว่าทำคลอด ผ่าท้องเนี่ย ท่านไปศึกษามาให้ดีนะครับ ไม่งั้นท่านเจอแน่ครับ แถวบ้านเนี่ยตายไปหนึ่งตัวแล้วครับ ก็ไม่ได้เรียนมานะครับ แต่ว่าไปผ่านะครับ ตอนนั้นก็ เป็นประสบการณ์ไป ฝากไว้ด้วยนะครับ โอเค จบข่าว